ตัวแทนหมู่บ้านหนุ่ม กรรชัย กล้าถามชาดาตอบชัดที่มาของอาการ วันนี้ 14 กันยายน ทางด้านนายชาดา ไทยเศรษฐ์ รมช.มหาดไทยได้เปิดใจในรายการโหนกระแส และมีบางช่วงบางตอนที่หนุ่ม กรรชัยได้ถามแทนคนดูที่สงสัยว่ามีอาการขยับคอไปมาแปลกๆ ดีดหรือว่าเติมมาหรือไม่ ทางด้านชาดาตอบกลับไปว่า กระดูกคอของตนมีปัญหา มีฟิล์มเอ็กซเรย์ยืนยัน กระดูกคอข้อที่ 2 และ 4 มีปัญหา จากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เมื่อสมัยวัยรุ่น ยิ่งช่วงที่ไปออกรายการทีวีที่เป็นประเด็น เป็นช่วงที่ตนเครียด นอนน้อย ต้องเตรียมตัวอภิปราย ก็เลยมีอาการเจ็บป่วยกำเริบขึ้นมา เดี๋ยวอีกไม่กี่วันข้างหน้า ก็ต้องนัดฉีดยาเข้าคอแล้ว ป่วยด้วยอาการนี้มานานหลายสิบปีแล้ว แต่ช่วงนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าได้พักผ่อนนอนหลับเต็มที่ อาการก็ไม่กำเริบ ส่วนประเด็นที่มีคนจับตามองว่าทำไมอยู่ในสภาชอบพูดคนเดียว ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง แต่ถามว่าสะบัดคอไปไหมสะบัดคอจริง และเรื่องที่ใช้สารเสพติด ตนก็ท้าให้มาตรวจฉี่ ตรวจเลือดได้เลย พี่น้องประชาชนถ้าสงสัยมาสะกิดตนได้เลย อยากตรวจฉี่มาเลยตนพร้อม